กินสะดวกแต่ต้องคนนั้นต้องมีสติกินพอดี นอนก็สะดวกมีแอร์มีพัดลมมีอะไรก็เป็นเรื่องของคนต้องมีสตินะรู้เท่าทันนะงั้นก็จะหลง ยุคข้อมูลข่าวสารเนี่ยก็ต้องเป็นคนมีสติอยู่ ทีนี้เผอิญว่าลูกหลานเราพัฒนาสติไม่ทัน แล้วก็ไม่อยากปฏิบัติธรรมด้วยหาว่ามันคล่ำครึ ผลออกมาก็คือ นี่แหละสังคมมันเหลวแหลก เราตามพัฒนากันตามหลังเนี่ย ยาเสพติด ขายดิบขายดี แต่ละล็อตจับได้กันล้านแสนอย่างเนี้ย มันเยอะขึ้นเยอะขึ้น ปรากฏว่ายังไม่มีใหม่นะปัจจุบันเนี่ย ยังไม่มีสินค้าตัวใหม่ แต่ก่อนก็ยาไอยา มาเฮโรอีนมอร์ฟีนน่ะ มันยังไม่มีตัวใหม่รู้หรือยังตัวใหม่ออกมาคืออะไร บุหรี่ยังพัฒนาเป็นบุหรี่ไฟฟ้าเลยอ่ะ คือตอบสนองคนที่สติสัมปชัญญะ คือคนที่กำลังมีปัญหาเนี่ยต้องกินอันนี้อย่างเนี้ย นะคนมีปัญหาคนทา คนเขาก็มีกาแฟรองรับ เต็มไปหมดเลย มันจะวูบวาบขึ้นแค่ระยะหนึ่ง สักพักมันก็สลายหายไป อย่างในประเทศไทยเราเนี่ยอเมซอนเนี่ย กำลังจะเสื่อมลงเสื่อมลงนะคนก็เริ่มจางลงจางลงไม่เหมือนเมื่อก่อนแต่อเมริกาเขาเปลี่ยนไปหมดแล้วเขาเปลี่ยนเป็นเรื่องของ ตลาดค้าปลีกเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นไปแล้วอเมซอนธุรกิจมันหมุนไป มันไปรับความนิยมแต่บ้านเราเนี่ย กลางๆไม่เหมือนยุคแรกๆนะ เดี๋ยวมีคู่แข่งมีอันนั้นอันนี้ขึ้นมามันเริ่มซาลงไป แต่ว่ามันก็ ยังได้รับความนิยมจากคนที่ใช้บริการอยู่คนขาดสติ อย่างพวกเรานี่ไม่ต้องโดบก็อยู่ได้ นะไม่ง่วงทั้งวันก็อยู่ได้ยิ่งได้ธรรมะดีๆเนี่ยไอ้ความง่วงเหงาจิตไม่สดชื่นเนี่ยหายไป ไม่เคยได้ยินเนาะวันนี้โผล่มา มันรู้ใกล้วันเกิดแล้ว มาร่วมเฉลิมฉลอง อนุโมทนา ตัวหนึ่ง 8,500 เงียบเลยตัวหนึ่ง ถ้าหางไม่กุดนะถ้าหางไม่กุดแล้วก็3 ขีดขึ้นไป3 ขีดขึ้นไปเขาก็รับซื้อไปไต้หวัน ไต้หวันเขา มาส่งไว้ที่เนี่ย เราก็ไปส่งเขาแค่นี้แหละ ส่งแค่หมู่บ้านที่รถเข้ามาเนี่ย ไปส่งเขาไว้ทำนี่ละปลายฟ้าให้ไต้หวันพายาง พาเดินทางไปไกลๆบางคนเขาก็ไปขุนนะ ใช้แมงจีซอนใช้นอนใช้นี่อะไรแบบตัวมันก็เกิน3 ขีดขึ้นไปก็ขายดิบขายดี 15,000 นะ แต่บ้านนอกขายก็ได้ประมาณ 7,500 นี่แหละ เนี่ยอะไรเกิดขึ้นมาก็ว่าเรื่องนั้นไป นะตุ๊กแกร้องมาก็เล่นธรรมะตุ๊กแกไป เสียงร้องมันบอกว่าตับแก่ตับแก่ตับแก่ ฝรั่งฟังเป็นยังไงไม่รู้เนาะเจ๊โคใช่ไหม มันคงจมูกใหญ่ฝรั่ง ตุ๊กแกประเทศเขานะร้องเจ๊โค ว่าเรากับแก่ถ้าบ้านเราคนปฏิบัติธรรมจะเรียกว่ากับแก่คือกลับมาแก้ที่ตัวเอง มีปัญหาอะไรกับแก่ มันจะร้อง แต่พวกที่เห็นงูเขียวฟังงูเขียวบอกว่า อะไรนะตับแก่ตับแก่คือมันเรียกมากินแล้วงูแก่แล้วนะ งูเขียวก็จะเข้าไปละเข้าไปกินตับมันนะ ดูดิ แล้วแต่ว่าเรามี นะอัตตาตัวตนยังไงก็จะมองแบบนั้นเรามีราคะมองพวกนี้ก็นี่ก็สวย พวกนี้ก็รออยู่เนี่ยเรามี นะเหมือนตุ๊กแกมันจะกิน งูเขียวจะกินตับตุ๊กแกก็ตับแกอย่างเนี้ย คนไทยก็ฟังก็เป็นอะไรนะ คนปฏิบัติธรรมก็กับแก่กับแก่นะ ฝรั่งก็ไม่รู้ภาษาเขานะเขาก็แปลเป็นแบบหนึ่ง แต่แล้วต่างประเทศแต่ละอะไรกันต่างก็จะ ข้างตัวเองนะ อะไรเกิดขึ้นเนี่ย กันนะสังขารทั้งหลายว่าผิดว่าถูกก็จะเป็นแบบนี้แหละ เข้าข้างตัวเองไปหมด นะแต่จริงๆ ตุ๊กแกก็คือตุ๊กแกนะ มันไม่ได้รู้เรื่องนะที่เราเรียกมันอย่างนั้นอย่างนี้มันเป็นของมันเองเหมือนกันธรรมะก็จะเป็นธรรมะ ธรรมะยังไงก็คือธรรมะนะ เราจะสมมุติอย่างไงเราจะว่าอย่างนั้นอย่างนี้เราจะเป็นนายดำนายแดงนายเขียวนายขาวขันธ์ห้าเนี่ยก็ยังเป็นขันธ์ห้าเหมือนเดิมอะธาตุสี่ยังเป็นธาตุสี่เหมือนเดิม ทุกข์ก็ยังทำงานปกติเกิดแก่เจ็บตาย ไม่ต้านมันได้อะ เสื่อมคือเสื่อมอย่างเนี้ย เกิดขึ้นตั้งอยู่ต่อไปก็ยังมีเหมือนเดิมโลกนี้จะเจริญยังไงก็ตาม วิทยาการก้าวหน้ายังไงก็ตามก็ประมาณเนี้ย แต่ก็ดีเนาะประเทศไทยนี่ก็ยัง จัดอยู่ในประเทศที่มีการสาธารณสุขเจริญ ปัจจุบันนี้คนแก่ก็ ทางนี้ก็อันดับ2รองจากญี่ปุ่นนะทางเอเชียเนี่ยญี่ปุ่นคนแก่เยอะ สาธารณสุขเขาดีบ้านเราก็สาธารณสุข นะคนไม่ค่อยเกิดบ้านเรา ก็จะเป็นเหมือนญี่ปุ่นเขา คุมกำเนิดได้ดี ในขณะเดียวกันก็คนแก่อัตราเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น งบประมาณ ต้องเลี้ยงคนแก่นี่ก็จะเยอะเพราะเขาอายุยืนยาวสวัสดิการไง นะไปทางโน้นปัจจุบันเนี่ย แต่ว่าเราก็ยังมีเกิดแก่เจ็บตายประเทศไทยเรายังมีนะไปดูสถานสงเคราะห์คนชราวันที่เท่านั้นเท่านี้ เขา ให้มีการใส่บาตรด้วยนะ ประเพณีวัฒนธรรมเราเป็นอย่างนี้เขามีใส่บาตรมีทำบุญตักบาตรเอื้อเฟื้อนิมนต์พระสงฆ์ไปเทศ ใครเคยไปที่จักษุรัตนินบ้าง มันจะมีจอทีวีไหลอยู่ข้างบนนะ ที่เรารอหมอรออะไรเนี่ย เขาจะขึ้นทันทีนะวันที่ตอนนั้นวันศุกร์วันเสาร์นิมนต์พระจากวัดป่านั้นพระมหานี่มาแสดงธรรมโปรดเข้าฟังธรรมโดยพร้อมเพรียงกัน เป็นหมดเลยคนไข้เขาไปฟังธรรมกันเยอะแยะเลย หลวงตาไปหาหมอเรื่องตานี่แหละ ไปที่จักษุรัตนินปรากฏว่าหลวงตาเขาหลวงตาไม่มีเงินไม่มีอะไร เป็นคนเดียวมั่งที่ได้เสีย260 บาท นอกนั้นพันขึ้นแหละ แต่หลวงตาน่ะ260 บาทขอบคุณหมอเขา ไม่ค่อยได้เสียหลายแต่ไปรู้ว่าเขาเลื่อมใสเนาะเขาเป็นเรื่องธรรมะธรรมโมนะ บริการแบบนี้ ของเดือนของสัปดาห์อย่างเนี้ยนิมนต์พระมาพูดธรรมะ ลองไปเข้าดูดิโรงพยาบาลตา เขาใช้วิทยาการก้าวหน้าให้เข้าใจได้ บูรณาการขึ้นมาจากภายในเรื่องจิตใจไม่ใช่แต่เรื่องร่างกาย นะ ลำพังเลียงเพียงเราอายุยืนยาวนานก็ยังมีเกิดแก่เจ็บตาย ยังมีความรักความชังมีโกรธมีเกลียด การตาย ที่เราสวดไปเมื่อวานมี10 อย่างนะการตายเนี่ย ตายเนี่ยมี10 แบบไม่ใช่ตายแต่ การวายชีพ การหายไป การ ดับไปซึ่งขันธ์ทั้งหลายการอะไรประมาณมีอยู่10 อย่างการตายแต่เรารู้จากการตายคือตายอันเดียว เลยไม่กลัวที่จริงมันตายตลอดเวลาถ้าเราป้องกันสิ่งเหล่านั้นได้อันนี้ก็จบ ถ้าเรารู้แจ้งทุกอย่างเนี่ย แต่ทีนี้เรายังไม่รู้แจ้งเรื่องการตายแบบการขวายชีพอันนี้เฉยๆ เราก็เลยกลัวแต่ถ้าเรามองทุกอย่างเห็นตามความเป็นจริงแล้วเราไม่กลัว นะยิ่งเห็นแจ้งว่า ตัวเราคืออะไรเราคืออะไรอะไรคือเราอะพอมันแจ่มแจ้งขึ้นมาปุ๊บ เราก็ไม่ได้กลัวการเกิดไม่ได้กลัวการตาย ถ้าเกิดปัญญาแล้วเนี่ย ดังนั้นมาปฏิบัติธรรมก็มาฟังพระธรรมคำสอน นะ แจกแจงบางทีเราก็ยกพุทธบทขึ้น ก็สวด นะเรียนรู้จากพุทธพจน์ก็เข้าใจ ระดับหนึ่งอาจารย์ท่านก็มา สาธยายแปลให้ฟังภาษาไทยกระซิบซ้ำย้ำเตือนสรุป อาจจะฟังพุทธพจน์ไม่เข้าใจแต่ฟังพระอาจารย์ท่านพูด เผอิญว่าเรามีศรัทธาอยู่บ้างอะไรก็เกิดปัญญา นะเราจะต่างกันนะคนคนหนึ่งฟังคนคนหนึ่งพูดที่เรามีศรัทธามีพลังภายใน มันจะต่างกัน บางคนมีสติฟังเหมือนเข้าใจได้เข้าใจนะแต่มันไม่แจ่มแจ้ง เข้าใจไม่แจ่มแจ้งนะแต่ถ้าคนมีพลังสมาธิมากๆอย่างที่สมัยก่อนน่ะ เวลาฟังบรรลุธรรมทันทีอ่ะ เพราะเขามีจิตอันนี้รองรับ นะศรัทธาศีลหิริโอตตัปปะ จาคะปัญญามันมีหมดเลยในเนี้ย แต่บางคนมีแค่ ตั้งใจฟังเข้าใจไม่ง่วงเฉยๆมันไม่เป็นให้นะมันไม่หลุดพ้นแต่เข้าใจปฏิบัติธรรมเนี่ย มันมากกว่าการเข้าใจ <laughs> วันนี้แม่ชีมาปรึกษาว่าจะใช้คำอะไรดีป้ายอันโน้นอันนี้ ใช้คำว่า อินไซต์หรือคำว่าอันนั้นอะไรอีเลแกนเขาอะไรมา ภาษาฝรั่งหลวงตาโอ้ยหลวงตาไม่ค่อย ซาบซึ้งอะไรเท่าไหร่นะ ไปปรึกษาคนที่เขาเข้าใจภาษานี้ คือมันแค่เข้าใจอ่ะเข้าใจไหม แต่บางคนเข้าใจในภาษาได้ลึกซึ้งก็เอาใช้คำคำนี้ไป ปฏิบัติธรรมเนี่ยเราอยากให้จิตมันหลุดพ้นออกนะไม่ใช่เข้าใจเข้าใจไหม ถ้ามันไม่หลุดพ้น มันก็ได้แต่เข้าใจอ่ะ นะ เข้าใจเพราะสติมันน้อย สติมันน้อยสติความรู้สึกตัวมากๆขึ้นไม่ใช่สตินะสมาธิ นะ พอมีสมาธิปุ๊บเป็นปัญญาปัญญานี่คือมันเป็นเรื่องของการเห็นการเกิดดับ ไม่ใช่ความรู้สึกตัวนะ แต่ถ้าคนใหม่ๆก็ไม่รู้มีอะไรก็ตามมารู้สึกตัวรู้สึกตัวอะไรแบบนั้น ความรู้สึกตัวไปสักพักมันก็หมดหน้าที่ที่จะทำงานเข้าใจไหม มันแผลงตัวไปเป็นปัญญาญาณแล้วเป็นญาณทัศนะแล้วไม่ได้ทำความรู้สึกตัว แต่เห็นเฉยๆมันก็ดับไปแล้วอย่าง อันนี้พูดของคนใหม่เนี่ยจะรู้สึกตัวรู้สึกตัวอันนี้ถูกไหมก็ถูก แต่พูดคุยกับคนที่เป็นปรมัตถ์แล้วก็จะเป็นเรื่องอื่นต่างหากนะ เป็นเรื่องอื่น พูดกับคนที่มีฌานเขาก็เป็นอีกแบบนึงนะ แต่คนที่เริ่มใหม่ก็คือสติ สติสัมปชัญญะคือความรู้สึกตัวเนี่ย นะแต่จากสติมันแผลงไปแล้วคือเราพูดเรื่องกับเด็กเนี่ยก็กอไก่กอกานะแต่พูดเรื่องมหาวิทยาลัยเป็นอีกแบบหนึ่ง นะ คุยกับเด็กคนแบบหนึ่งกับคนโตเป็นแบบหนึ่งคือผู้บริหารก็จะพูดอีกแบบหนึ่งเหมือนกันธรรมะมันเป็นแบบนั้นแหละ นับวันมันก็โตขึ้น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  ปฏิบัติภาวนาเนี่ย แต่ถ้าเรายังไม่ไปไหนก็ต้องนี่แหละสติอย่างเดียว สติอย่างเดียวทำไมก็กลับมารู้สึกตัวกลับมารู้สึกตัวอะไรเพราะว่ามันยังไม่แจ่มแจ้งอันอื่นไง นะ บางอย่างเขาชี้ไปที่โน่นชี้ไปที่นี่เลยเขาไม่ได้ชี้รู้สึกตัว ดังนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านจะเป็นอินทริโยปริยัตญาณรู้ความยิ่งความหย่อนของอินทรีย์ของแต่ละคนที่จะฟังเนี่ยว่าอยู่ในระดับไหนจะพูดเรื่องสติไหม หรือจะพูดเรื่องสภาวะธรรม พูดเรื่องปัญญาไหม เรื่องการออกจากสมาธิที่คุณติดไหม โน่น วันนี้หลวงตาว่า อยากให้เป็นเวทีของ แม่ชีอ่ะ อยากให้เป็นเวทีแม่ชีเพราะพรุ่งนี้ไปเวทีผู้ชายแล้ว ก็คือ ลึกๆก็มีความตั้งใจว่าครูบาอาจารย์ท่านมาจากสถานที่เป็นเจ้าสำนักที่ดูแลคนปฏิบัติธรรมที่โน่นที่นี่ ท่านจะมานำเสนอ เรื่องการภาวนา ในมิติในสิ่งแวดล้อมของท่านในอะไรประมาณเนี้ย ในสิ่งที่ท่านพาทำพาปฏิบัติ ว่ามีอุปสรรคมีปัญหา หรืออะไรยังไงรวมทั้ง ให้โฆษณาสำนักสัก1 นาที ชวนเราไปปฏิบัติธรรมนะ ที่นั่นที่นี่บางทีเราโอ้ชอบอาจารย์นี้ท่านพูดเนาะอย่างเนี้ยเราก็ไปปฏิบัติได้ โอ้แม่ชีท่านนั้นปฏิบัติดีก็ไปปฏิบัติไปภาวนาได้ ก็เลยวันนี้ อยากให้เป็นเวทีของแม่ชี ก็อยากมีแม่ชีหรือมีคนไหนอยากสัมภาษณ์แม่ชีบ้าง มีความรู้ไหมอันนนอันนี้ แต่ต้องสัมภาษณ์เรื่องภาวนานะ มีแฟนหรือยังครับ <laughs> ทำไมมาบวชอย่าเอามาอันเนี้ยมันไม่เสียเวลาตอบนะ อันนี้ไม่ใช่แต่เราถามนะ พระเจ้าโกรัพยะเคยถาม พระ มหากัจจายนะด้วย <coughs> ถามที่บวชนี่เพราะอะไรอกหักไหมอย่างเนี้ย คนเขาขาดความเคารพนับถือหรือไงหรือเป็นอะไรยังไงแต่ทีนี้เราก็มาฟังศึกษาดูว่าอะไรบ้าง นะหลวงตาจะเลือกเอาเองนะ เอาเองเอา แม่ชีที่ขับรถชนฝรั่งเอามาทำผัวนี่หนึ่งรูป เป็นคนโชคดีจริงๆนี่นะแต่ท่านไม่ได้ชอบเลยสุดท้ายท่านก็ละท่านปล่อยท่านวาง นะ ขนาดได้ของปันนั้นนะ เอาใจใส่จริงๆแม่ยายก็โอ้ย ตามืดตามัวรักลูกสะใภ้คนนี้เหลือเกิน นะแต่ท่านก็วางไว้ตรงนั้น บุญท่านมีท่านอยากมาบวช บวชภาวนาก็ได้10 กว่าปีเลยเด้ ลูกสาวท่าน19 ปีแล้วนะ ลูกสาวฝรั่งเนี่ย ท่านก็ไม่กลับไปบ้าน นะ แม่ท่านมาจาก โป่งแย้นะ หัวหิน เพชรบุรีนู่นนะ อ้าวแม่ มา แม่ชื่อว่าแม่ อะไรเหรอลืมแล้ว แม่อรุณ ไอ้ที่หลวงตา ไม่ค่อยจำเนี่ยไม่ใช่แกล้งทำนะมันไม่จำจริงๆนะ แต่พอบอกแล้วก็พอลึกออกได้อยู่นะ แม่อรุณเดินมาจะไปอ้อมตอนนั้นมันถึงจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วนะนี่ ไปนี่ เน้นขยับเข้ามาอีกขยับเข้ามาทางนี้ แม่คนนี้แกไม่ธรรมดานะอยู่บ้านเนี่ยเตะกระมังใส่ผัวนะ คืออยู่นี่อันตราย วางพื้น เย็นๆนี่มันจะเป็น ครับเช้าๆภูมิแพ้มันจะขึ้น มีไม่กี่ตัวให้ หลายคนพูดนะ สองอันนี้มาจากไทยชนกล่องกุละเนาะ เอา <coughs> สองก็ จริงๆมีแม่ใหม่นะจากอุบลก็มีแม่จุ๊บจาก กระทรวงพัฒนามนุษย์เนี่ย หลายคนเนาะ แต่ว่าจะเอาคนที่ แม่ขึ้นนั่งเลย แม่ ทรายแม่ทรายจากพะเยาเอา มาช่วยกันหน่อย แม่ทรายก็ ไป พาญาติโยมปฏิบัติทางพะเยา <coughs> อันนี้มาด้วย แล้วต่อไปก็แม่ แม่อ้อน แม่อ้อนมาจากปามนา แม่อ้อนนี่เป็น นะ อดีตเป็นเมียฝรั่ง <coughs> นะ แต่พอมาปฏิบัติธรรมแล้ว นะขอเลิกเพราะยังร้องไห้เลยฝรั่งเนี่ย นะเพราะแม่ท่านดีอันนี้ เสียใจ ว่าเลิกทำไมท่านบอกว่าฉันไปพบสิ่งที่มันดีขอโทษนะ เธอไม่ได้สามารถพาฉันพ้นทุกข์ได้ นะ จะไปไหนไปอยู่วัดปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมแล้วกลับไปอยู่บ้านเป็นปีไม่ใช้แอร์เลยนะเนี่ย ลื้อออกหมดเลย ทำความเพียรปฏิบัติธรรมตั้งอกตั้งใจเขาจะมอบอะไรให้ทั้งหมดเลยที่ออสเตรเลียไม่เอาอะนะ นี่ลาว่าเห็นทางธรรม แม่อ้อน นะ อ้าวคนต่อไป แม่ตา แม่ตาในวัดโสมพนัสส่งเข้าประกวด นะแม่ตามาหรือยังแม่ตา มาเข้ามา แม่ตานี่เป็นคนที่ พ่อแม่มาส่งหลวงตา